โอ้วันนี้เราจะเตรียมเครื่องทำน้ำยาป่ากันนะคะ วันนี้นี่ ในนี้ก็จะมีน้ำปลาร้าต้มสุกที่เราใส่ลงไป น้ำปลาร้าของเราเองแล้วก็จะมีพริก โอ้ใส่น้ำปลาร้านัวๆลงไปอีกนะคะ พริกสดพริกแห้ง ใบมะกรูดตะไคร้ข่า แล้วก็ กระชายนะคะ เพื่อที่จะเตรียม ทำเครื่องนะคะ ต้มให้เปื่อยๆก่อน เรายังไม่ได้เอาปลาลงนะคะ วันนี้เราจะกินปลาทะเลค่ะปลาทูกัน นี่ก็คือปลาทูตัวใหญ่นะคะ ตัวละ 55 บาทเองค่ะปลาทูนึ่งที่เราซื้อเนี่ย ตัวใหญ่มากที่จะเตรียมทำน้ำยาป่าเรา เราก็จะเอาปลา ทะเลลงแล้วนะคะ เตรียม ตัวใหญ่ไหมคะเนี่ยดูในหม้อสิคะเนี่ยตัวใหญ่มากเลยเนี่ยดูดิ เดี๋ยวต้มให้เปื่อยๆสักนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอามาโขลกทำเครื่องนะคะ เราก็จะได้น้ำยาป่าแซ่บๆเวอร์ บ้านเราเอง ตักเครื่องออกแล้วนะคะ เตรียมตำแล้วค่ะ เตาข้างๆก็จะเป็นทอดไส้กรอกของสองเต้านะคะ เนี่ยที่แม่ทำให้ เครื่องออกแล้วค่ะท่านผู้ชม เตรียมตำแล้วค่ะ ตุ๋ยไปตัด โอ้ดูสิคะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะล้นจานเลยอ่ะปลาทู นึ่ง นี่ค่ะ อันนี้นี่เฟรนช์ฟรายของพี่ผืนดินนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ไส้กรอกของน้องผืนป่า พี่ผืนดินเขาไม่กินไส้กรอก นั่นคือบอกไปนั่นทีหลัง
เลขอันนั้น ส่งมาแล้วบอกก็ ในโทรศัพท์ เข้าสักก่อนตุ้ยตุ้ยเข้าสักก่อน
เตรียม โขลกเครื่องกันแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้นี่ โขลกเครื่องกันแล้วค่ะฝูงบินต่ำกำลังมาอีกแล้ว ผสม ปลาทูตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้คือเครื่องที่โขลกเสร็จแล้วนะคะ โขลกเครื่องเสร็จแล้วเหลือปลา ตัวเบ้อเร่อเลยดูสิคะเนี่ย อันนี้ยังเหลือเครื่องอยู่หน่อยนึง
โอ้รถขึ้นเรียนไปตะขัดขึ้น
ทายจะได้บอกตุ้ย
โคโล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 เลยค่ะ โควิดระบาดเราก็อยู่บ้านเราทำกินกันเองนะคะ อยากกินอะไรเราก็ทำกินกันเอง น้ำยาป่า
มันจะมุ่น
น้ำยาป่าบ้านเราทำเองค่ะ โคลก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  เนาะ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  น้ำยาป่าปลาทู มีส่วนผสมของอาหารทะเลด้วย เพื่อป้องกันคอพอก นะคะ อันนี้คือโขลกเนื้อปลานะคะ ตัวนี้นี่ คือเนื้อปลาที่เราโขลกใส่กับเครื่องที่เราตำเมื่อกี้ละ
มึงดอก ต้องมีค่ารถอยู่ ที่บอกว่า
ว้าว ดูสิคะ น่ากินมากเลย
เอาเอาด้านนี้เอาด้าน
น้ำยาป่านัวๆค่ะ เราก็จะเอาน้ำปลาร้าของเราเนี่ยมาโคเลโคเลโคลก ลงว้ายหอมน้ำปลาร้ามากเลยค่ะว้าย ควัน หมอกควันขึ้นจนแบบว่าเป็นหมอกแล้วค่ะ อ๋อเราก็จะมาคั่วก่อนนะคะคั่วให้หอมๆคั่วเครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้ให้หอมๆก่อน <coughs> สำลักนิดนึงค่ะ <coughs> ตายแล้ว หอมตุ้มปลาร้า <coughs> โอ้ย สำลักเลยค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่คั่วหอมๆแล้ว เราก็ใส่น้ำที่เรา ต้ม น้ำปลาร้าที่เราต้มเครื่องไว้ตะกี้นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เห็นไหมคะดูความเข้มข้น สุดยอดเลย โอ้ดูสิคะน้ำยาป่า สุดยอดเลยอ่ะดูความเข้มข้นของเขา เป็นไงนัวไหม ใส่อะไรเพิ่มอีกไหม นี่นะคะก็จะมีผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมเตรียม ก็ใส่ในน้ำยาป่า นี่นะคะ โอ้ยสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะดูสิ เราจะใส่ผักลงไปแล้ว นี่นะคะ
หน้าคนเป็นจังซี่ก็สิให้หน้ายิ้ม ยิ้มได้ คน หน้าคนยิ้มบ่เป็น ยิ้มได้สิ เอ๊ะ ใจยิ้มแล้วมันก็ได้ ถ้ายิ้มได้
โอ้ ดูสิคะ อุ้ย น่าอร่อยจังเลยอ่ะ
โอ้ย ยิ้มได้เลยแก้ว
อันนี้เป็นผักแนมกินเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีใบแมงลัก ใบสะระแหน่ ผักชีลาว แล้วก็จะมีถั่วงอก ก็จะมีกระถิน เมื่อกี้เพิ่งไปสอยมาเนี่ย ก็จะมีข้าวปุ้น 1 กิโลนะคะ เตรียมกินได้แล้วค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่
แซ่บๆ ค่ะ